ทุกสิ่งที่คุณเห็นในห้องนี้ถ้าไม่ถูกสิง ก็ถูกสาปหรือใช้เป็นเครื่องมือในพิธีการทางศาสนาบางอย่าง ไม่ใช่ของเล่น การเก็บไว้ในนี้มันปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกนั่น บางครั้งเราควรขังจินนี่ไว้แค่ในตะเกียง
พ่อแม่เธอไม่ได้เก็บของน่ากลัวไว้แถวนี้เหรอ
เราเก็บไว้ในห้องที่ปิดล็อกเท่านั้น มันปลอดภัย ไม่ใช่เรื่องดีถ้ามีใครเปิดเข้าไปในนั้น
ก่อเรื่องอะไรถึงได้อยู่อย่างนั้นล่ะ
ฉันชอบตุ๊กตาของเธอ
เธอทำอะไรลงไป
ฉันปล่อยมันออกมา
ปล่อยใคร
แอนนาเบล
ฉันขอโทษ
พี่แตะอะไรไปบ้าง
ทุกอย่างเลย
หนูขอเล่นกับ Annabelle หน่อย
ฉันคิดว่าเธอมาผิดบ้านแล้วที่นี่ไม่มี Annabelle
เธอต้องอยู่สิ
หนูเริ่มเห็นหลายอย่าง แบบที่แม่ของหนูได้เห็น
ตุ๊กตานั่นเป็นสื่อนำวิญญาณของพวกเขา
ฉันชอบตุ๊กตาของเธอ